มาฟังแรงบันดาลใจหรือว่าสิ่งที่ทุกๆท่านในรายการของเราวันนี้อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าน้องๆนักเรียนที่สนใจทางด้านอาชีวศึกษาเชิญท่านผู้อำนวยการก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะครับคุณพิธีกรแล้วก็รายการด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับทางวิทยาลัยนะครับ ก็ ประเทศของเราณปัจจุบันนี้ กำลังขาดแคลนกำลังคน ขนาดกลาง กำลังคนแรงงานชั้นกลางเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวน น้องๆนะครับเยาวชน ผู้ที่กำลังจะสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่กำลังจะสำเร็จม.ปลายชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ย มาเรียนต่อที่วิทยาลัยในระดับปวชและปวสนะครับ ก็ตอนนี้วิทยาลัยก็เปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ค่ะค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะถึง เยาวชนคนไทยนะคะที่สนใจทางด้านวิชาชีพนะคะก็ ในวิทยาลัยชีวศึกษาเสาวภานะคะก็ยังมีสาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะก็
มีทั้งหมดกี่สาขา
สามสาขาคหกรรมศาสตร์ ค่ะ
คหกรรมศา
คหกรรมเนี่ยจะแยกเป็นแฟชั่นค่ะ
สตร์ ค่ะ
คหกรรมทั่วไปแล้วก็คหกรรมอาหารค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะในสาขาอาหารค่ะแล้วก็ทางด้านศิลปกรรมค่ะก็จะมีวิจิตรศิลป์ค่ะก็คือน้องๆที
ค่ะ ทีมเนี้ยวิจิตรศิลป์ค่ะ
่ไปแข่ง ใช่ค่ะ ออกแบบค่ะแล้วก็ออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะมีแผนกวิชาการโรงแรมค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็เราก็ยังมีสาขาใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะคือการจัดการธุรกิจอาหารค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็ยังมีถึงระดับปริญญาตรีค่ะในด้านอาหารและโภชนาการค่ะ ก็อยากจะฝาก
อืม
นักเรียนหรือว่าที่จบมาแล้วมองเห็นอาชีพ
ค่ะ
ก็มาที่วิทยาลัยชีวศึกษาเสาวภาของเราได้เรายังมีคุณครูหลายๆท่านที่พร้อมที่จะให้ความรู้ แล้วก็ให้ความรักและให้ความอบอุ่นค่ะ
ค่ะ
ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะก็อยากที่จะให้เขาเข้ามาเยอะๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านรองค่ะเอามาฝั่งนี้บ้างฝากทิ้งท้ายกันคนละข้อสำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ดูรายการของเราอยู่นะคะเอาคุณครูก่อนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับก็
สัญญาก่อนว่าจะยังไม่ไปไหน <laughs>
สัญญาครับสัญญาครับ ก็ขอฝากนะครับนักเรียนเยาวชนนะครับที่กำลังมองหาตัวตนว่า เราชอบอะไรนะครับผมมองว่าวิทยาลัย
อืม
อาชีวศึกษาเสาวภานะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาตัวตนอยู่ครับเพราะว่า
อืม
ด้วยสาขาที่หลากหลายครับแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงในขณะเรียนแล้วก็ออกไปสถาน
อืม
ประกอบการด้านนอกจริงๆผมว่า
อืม
เหมาะสำหรับ นักเรียนที่กำลังมองหาตัวตนครับนะครับก็ตอนนี้วิทยาลัยเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ครับใครสนใจก็
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับขอแค่มีใจรักครับ
ค่ะ ค่ะแล้วดูหลักสูตรดูสาขาวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ทันสมัยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดในเวลานี้ด้วยอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะอ้าวเด็กๆทีละคนค่ะปั้นอยากจะบอกอะไร
ก็ฝากถึงน้องๆที่มีความสนใจในด้านศิลปะนะคะที่แบบรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไรก็เริ่มพัฒนาตัวเองฝึกฝนเพื่อที่จะ ไปต่อในทางที่ชอบอะค่ะ
ค่ะ
ทำสิ่งที่รัก
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจด้านศิลปะนะครับก็พี่ก็แนะนำให้มาเรียนวิทยาลัยอาชีวะเสาวภานะครับ เนื่องจากอาจารย์น่ารักทุกคนครับแล้วก็สอนดีด้วยครับผมขอบคุณครับ
ก็อยากจะฝากนะครับน้องๆที่สนใจ ศิลปะ นะครับก็แนะนำแผนกวิจิตรศิลป์ของเราแล้วก็โรงเรียนเราก็มีอีกหลายแผนกที่ เปิดสอนด้วย
อืม
ใช่ครับและถ้าอยากได้โอกาสดีๆอย่างนี้ก็ลองเข้ามาครับที่วิทยาลัยเราครับผม
อืม ค่ะ
อยากจะฝากถึง น้องๆเยาวชนรุ่นต่อไปนะครับ ก็ อยากให้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะครับ ก็มีแผนกศิลปะต่างๆ มากมายครับ ทั้งออกแบบนิเทศ แล้วก็ออกแบบ ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็วิจิตรศิลป์ครับ ก็ถ้าไม่มาเรียนที่นี่ก็คงไม่ได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้ครับ ก็น้องๆที่สนใจด้านศิลปะก็เข้ามาเรียนได้นะครับ